เอาสิ ถ้าเดินออกไปจากบ้านหลังเนี้ยก็ไม่ต้องกลับมาอีก
เออไม่กลับก็ไม่กลับเว้ยกูจะบอกอะไรให้นะการที่กูแต่งงานกับคนอย่างมึงอ่ะมันคือสิ่งที่แย่ที่สุดในชีวิตกูละวันๆถ้าไม่ใช้ให้กูซักผ้าก็ให้กูท่องคาถาบูชาผัวอยู่นั่นแหละกูถามจริงกูแต่งงานกับมึงเพื่ออะไรเพื่อเงินก็ไม่ใช่เพื่ออย่างอื่นมันก็ไม่มี
มึงจะรีบไปก็รีบไสหัวออกไปมาบอกงงงิงงังงังงงงังรำคาญผีจ่อปากมาพูดหรือไงเนี่ยฮะถ้ามึงไม่ออกไปมึงก็กลับไปทำกับข้าวให้กูซะไป
จ้าเดี๋ยวเขาไปทำกับข้าวให้ทีหลังนะจ๊ะ
เออ นี่ บ่งงงงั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 งนั่นแหละเดี๋ยวตกบ้องหูแตกเลย ดอก บ่นไปก็ไม่ไป
ไม่สบายก็รีบไปหาหมอรีบไปหาหมอจะได้รีบรักษาให้หายผัดวันประกันพรุ่งแบบนี้มันคงจะหายหรอกทำอะไรหัดคิดถึงใจเขาบ้าง
ตัวเองก็ใจเย็นก่อนสิตัวเอง เขาก็ออกกำลังกายทุกวันแล้วนี่ไง
อุ้ยไม่ต้องมาโดนตัวเขายิ่งเต็งแต่ตัวเขาเขายิ่งโมโหออกกำลังกายงั้นเหรอออกกำลังกายอะไรให้มันอ่อนแอได้แบบนี้ เขาไม่เข้าใจจริงๆเลยเขาแต่งงานกับเตงเพื่ออะไรวะเพื่อเงินก็ไม่ใช่เพื่ออื่นก็ไม่มี
บนบนบนอยู่นั่นแหละตัวเองก็รีบไปซื้อหอยนางรมมาให้เขาโดมเลยสิไป
จ้าที่รักเดี๋ยว้
โอ
เขารีบไปซื้อให้นะ
บ่นบ่นอยู่นั่นแหละได้ความบ่นมาจากไหนวะผีจ่อปากมาให้บ่นหรือไงเนี่ยขณะกูป่วยมันก็นั่งบ่นบ่นบ่นงงงังงังงังอยู่เลยเดี๋ยวต่อยบ้องหูแตกเลยไอ้นี่โอ้ซื้อมาหลายๆตัวนะหอยนางรมนะหอยนางรมอ่ะ โอ้ แม่บ่นบ่นนั่นแหละใครจะไปเอาไหวทุกคืนมาบ้าหรือเปล่า กูคนนะไม่ใช่คอมพิวเตอร์มาเอาเอาไหวทุกวันบ้าหรือเปล่าวะ กูเอาให้มึงสองวันละครั้งก็บุญแค่ไหนแล้วแม่ มาให้กูเอาวันละสองครั้งบ้าหรือเปล่า
ที่รักเขากลับมาแล้วไปไปซะ
เอ้าที่รัก เป็นไรอ่ะ
ที่รัก ที่รักมาทำอะไรตรงเนี้ย
พอดีว่าพ่อแม่พี่ลงมาเที่ยวหาพี่ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วอ่ะ ก็นอนอยู่ตรงโซฟานั่นไงคือเขาเดินทางมาทั้งคืนเลยนะเมื่อคืนอ่ะเออเขาเหนื่อยมากเลยลงข้ามเหวข้ามดอยมาหลายหลายหลายตลบเลยอ่ะพี่ก็เลยไปซื้อของซื้อแปรงสีฟันสบู่ตานกแก้วอะไรไปให้พ่อแม่ไงทำไมเหรอ
ไอ้ที่นอนอยู่บนโซฟาพ่อแม่พี่เหรอ
อ้าวถั่วต้ม
ชิบหายแล้ว
เอา เป็นอะไรของมันวะ เอ้า อะไรวะอยู่ดีๆก็ร้องไห้ เออ อยู่ดีๆก็หายใจไม่ออกโอเค ไปยำกบให้พ่อแม่กินดีกว่าพ่อแม่ชอบกินกบ